สวัสดีครับผมยินดีเข้าสู่สร้อยโกเมนจันทบุรีเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เราเป็นรีวิวเฮ้ยอะไรอะ มีแสงอะไรอะ อึ๊บ คลิปนี้เราจะมารีวิวนะครับเป็นกรอบพระนะครับ นี่ครับหลวงปู่หลิวนะครับ งานขึ้นมือนะครับตาฝังเป็นเพชรแท้นะครับผม ซุ้ม บนซุ้มล่างครับซุ้มล่างเป็นพญานาคนะครับ พญานาค2ชั้นนะครับดูครับ ด้านหลังเป็นแบบตบหลังนะครับ น้ำหนักทองบาทกว่าๆนะครับองค์นี้ ลูกค้าท่านใดมีพระอยู่แล้วก็ส่งมาหุ้มได้นะครับผม นี่ครับผม เรื่องพระไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนการหายนะครับผมทางเราจดบริษัทแล้วนะครับไม่เอาชื่อเสียงไปทิ้งแน่นอนครับผม ไว้ใจได้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแบบเวอร์วังอลังการนะครับน้ำหนักทองบาทกว่าๆ ตรงตาใครจะเปลี่ยนเป็นฝังพลอยก็ได้นะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามก็กดทางคลิปข้างล่างนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ให้นะครับ เป็นไลน์ร้านนะครับไลน์บริษัทนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ